พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศน่ารักน่ารักที่วังส้มซ่ากันดีกว่านะคะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ก็นำพี่น้องสื่อมวลชนนะคะ ไปร่วมกิจกรรมแถลงข่าวกันที่นี่ บรรยากาศจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันค่ะ ที่ชุมชนบ้านวังส้มซ่านะคะ ที่ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลท่าโพอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ท่านภูสิทธิ์สมจิตค่ะ แถลงข่าวต่อพี่น้องสื่อมวลชนนะคะ ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยพบปะกับพี่น้องสื่อมวลชนทุกแขนงในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกอย่างเป็นทางการค่ะ
ท่านผู้ว่านะคะกล่าวว่าพิษณุโลกของเราเป็นจังหวัดที่มีต้นทุนทางสังคม วัฒนธรรม และธรรมชาติที่โดดเด่นค่ะ สื่อมวลชนเป็นพลังขับเคลื่อนที่สำคัญที่จะร่วมกันถ่ายทอดให้พิษณุโลกของเราได้รับความสนใจจากคนภายนอก พร้อมกันนี้นะคะยังชื่นชมความร่วมมือของคนในชุมชนบ้านวังส้มซ่า ที่ร่วมกันสร้างสรรค์นำวิถีชีวิต อาหารพื้นถิ่น ร่วมกันจนทำให้ชุมชนท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของจังหวัดพิษณุโลก ทั้งนี้นะคะยังได้ขอความร่วมมือสื่อมวลชนทุกท่านเนี่ยร่วมกันสร้างรับรู้ให้กับประชาชนเข้าใจการทำงานของจังหวัดพิษณุโลก เช่นการดำเนินการพิษณุโลกการเมืองทำเมืองสะอาดค่ะ การเป็นเจ้าภาพแข่งขันจักรยานทางไกลนานาชาติเลอแท็บไทยแลนด์บายทัวร์เดอฟรองซ์ค่ะ
ภายหลังจากการแถลงข่าวจบนะคะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ก็ได้ร่วมประดิษฐ์กระทงจากกะหล่ำปลีนะคะ คุณผู้ชมค่ะ มีการถ่ายรูปร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการ อีกทางนะคะ ท่านผู้ว่ายังลงมือปลูกกะหล่ำปลีอีกด้วยนะคะ ร่วมกันรับประทานอาหารพื้นถิ่นของบ้านส้มซ่าค่ะ เมนูเด็ดของที่นี่นะคะ นั่นคือผัดไทยค่ะเท่านั้นยังไม่พอทานของคาวกันไปแล้วนะคะ ก็ต้องทานเครื่องดื่มควบคู่กันไปด้วยนั่นคือน้ำส้มซ่านะคะ ที่เห็นอยู่นี้คุณผู้ชมเป็นข้าวเกรียบว่าวนะคะ และเขานะคะ ย่างจากเตาฟืนอีกด้วยนะคะ นั่งรับประทานไปคุยกันไปบรรยากาศเป็นกันเองมากๆเลยล่ะค่ะ
ด้านชุมชนบ้านวังส้มซ่านะคะ หรือศูนย์เรียนรู้บ้านวังส้มซ่า ได้ประสบผลสำเร็จในการเปิดศูนย์เรียนรู้พื้นถิ่น โดยหยิบยกเอาผลผลิต อาหารคนพื้นถิ่นมาต่อยอดค่ะ ส่งเสริมสร้างเป็นจุดขายให้กับชุมชนอย่างที่ผ่านมาคือเมนูส้มซ่า ข้าวห่อใบบัว และในช่วงฤดูหนาวแบบนี้นะคะ จะมีการปลูกกะหล่ำปลีปลอดสารเคมีในพื้นที่ราบ ซึ่งประสบความสำเร็จ มีการกระจายไปยังบ้านเรือนประชาชนในชุมชนกว่า ห้าสิบ หลังคาเรือนค่ะ ที่หันมาใช้พื้นที่ว่างในบริเวณบ้านรอบๆบ้าน และบริเวณริมแม่น้ำน่านเป็นการต่อยอดสร้างรายได้ในชุมชน หากท่านใดสนใจท่องเที่ยววิถีชุมชนบ้านวังส้มซ่านะคะ สอบถาม สอบถามรายละเอียดได้ที่คุณวรัญญาหอมทูบหรือคุณแป้ง ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เก้า สอง เก้า หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า ค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ยังไม่เคยไปนะคะ บ้านวังส้มซ่า บ้านวังส้มซ่านะคะ เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนคุณผู้ชมที่มีความเข้มแข็งมากๆเลย จุดเริ่มต้นของที่นี่คือคนในชุมชนเขาก็มองว่าเอ๊ะชุมชนของเราคือบ้านวังส้มซ่า
ค่ะ
แต่ต้นส้มซ่ามันหายไปไหนหมดนะ ก็เลยหาต้นส้มซ่านะคะ มาปลูกเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของหมู่บ้านของตัวเอง เสร็จแล้วก็ต่อยอดเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะคะเมื่อมีต้นส้มซ่าแล้วเขาก็นำส้มซ่าเนี่ยนะคะนำมาแปรรูปเป็นชาส้มซ่าเป็นเครื่องดื่มส้มซ่านะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วเขาก็คิดเมนูประจำหมู่บ้านของเขานั่นก็คือข้าวห่อใบบัว
รวมถึงกะหล่ำปลีไข่ตุ๋นลาวาซึ่งรสชาติอร่อยมากค่ะ
ใช่ ถูกต้อง ใช่นะคะ ใครไปที่นี่นะคะ มีหลากหลายเมนูนะคะ สำหรับคนที่รักในการดื่มกาแฟ กาแฟที่อื่นอาจจะมีรสชาติที่แตกต่างกันออกไป แต่กาแฟที่นี่จะมีผสมส้มซ่าลงไปด้วย
ค่ะ โอ้รับรองว่ากลิ่นหอมแล้วก็รสชาติสดชื่นแน่นอนค่ะ
อืม ชื่นใจนะคะ แล้วก็ตอนนี้มีอีกหนึ่งเมนูที่เด็ดนั่นก็คือผัดไทยค่ะคุณผู้ชมค่ะ คือรสชาติเขากลมกล่อมแล้วก็อร่อยมากๆและที่นี่นะคะใส่ใจในการคัดเลือกวัตถุดิบทุกอย่าง
น่าลองมากๆเลยค่ะ
วัตถุดิบทุกอย่างนะคะ ต้องปลอดภัยจากสารเคมีผู้บริโภคอย่างเราอุ่นใจได้แน่นอน คุณผู้ชมดูผัดไทยสิคะ อันนี้คือสินค้าแปรรูปนะคะ นำส้มซ่าที่ปลูกอยู่ในท้องถิ่นของเราเนี่ยนำมาแปรรูปนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นเครื่องสำอางต่างๆ จุดเริ่มต้นก็คือนั่นคือลิปมันจากส้มซ่า เสร็จแล้วก็ต่อยอดนะคะ เป็นครีม เป็นเซรั่มต่างๆ คุณผู้ชมก็สามารถอุดหนุนได้นะคะ เพราะว่าเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนอีกด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
ข้าวเกรียบว่าวก็น่าทานนะ
เรียกได้ว่าส้มซ่านี่ใช้ผลได้ประโยชน์ได้ทั้งผลเลยค่ะ ทั้งเปลือกทั้งผลทั้งน้ำ
ใช่
โอ้โห
ถูกต้องอืม
เรียกว่ารสชาติอร่อยแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้ทั้งหมดเลยค่ะ
ค่ะ ชุมชนอื่นเห็นตัวอย่างแบบนี้แล้วนะคะ ก็สามารถนำแรงบันดาลใจเหล่านี้ไปปรับใช้ในชุมชนของท่าน เพื่อที่จะสร้างรายได้ให้กับชุมชนและก็ครอบครัวของท่านได้อีกด้วยนะคะ